สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อยากกินแกงเห็ดไอ้แกงหน่อไม้กินเลยก็จะย่างเขามาเบิ่งเห็ดในไอ้เห็ดนางรมในป่าที่เคยมาเก็บนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูว่ามันจิมีบ่กะของข้างหน้านี่เบิ่งดู เคยมาเก็บอยู่ค่ะ ถ้าเฮาจะเอาไปกินนี่ก็พอได้อยู่พี่น้องค่ะ เบิ่งดูค่ะว่าจิมีบ่เดี๋ยวจิปรับหน้ากล้องไปให้เบิ่งเด้อจ้านี่ค่ะพี่น้องค่ะก็คอนข้างหน้าเบิ่ง ก็เห็นอยู่ เห็นอยู่ก็น่าจิพอมีอยู่เบิ่งแล้ว เห็นบ่คะพี่น้องคะแต่ว่า ก็พอแกงอยู่มั้งเบิ่งแล้วนี่ เห็นบ่คะพี่น้องคะ เห็นบ่ นี่ค่ะ ก็ พอแกงอยู่พอได้อยู่นี่ค่ะ เห็นอยู่สี่ห้าดอกเดี๋ยวก่อน นี่ค่ะพอเอาไปแกงนี่ก็พอได้อยู่เด้อพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนจักหน่อยกันเด้อ ก็เตรียมมาพร้อมเลยเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ว่าเอ้ยอยากกินหน่อไม้ไปเบิ่งไอ้นั่นเพิ่นหลายอยากกินแกงหน่อไม้ ไอ้ อยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยล่ะเออลองไปหาเห็ดเบิ่งดูถ้าเฮาได้เห็ดสดๆเนี่ยถ้าเฮาได้เห็ดสดๆเนี่ยมันก็สิแซ่บนะพี่น้องเนาะก็พอได้อยู่ค่ะนี่เห็นบ่ จะเสมอแกงนี่หม้อนึงนี่ กินคนเดียวนี่พอค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พอได้อยู่ค่ะ นี่ พอได้อยู่นะคะ นี่ได้อจ้ะพี่น้องค่ะอุ้ย ย่านเสื้อมันไม่อยากเอาเสื้อมันไปให้มันเกิดไหมนี่นะคะ นี่ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่อีก เดี๋ยว ทั้งคุณก็มีเดี๋ยวจะย่างข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ นี่เด้อก็มีถากกินแน่เฮากินแน่ก็แบ่งๆกันกินไปเนาะ นี่จ้ะ ก็มีคนห้อยมาเก็บ มีคนห้อยมาเก็บแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งดูทั้งนี้ก็มีพอได้แกงอยู่ ก็เสมอจิแกงเฮานี่ หม้อเดียวน้อยๆนี่นี่ หลงซากหลงสนเพิ่นนี่ก็พอได้แกงอยู่จ้ะนี่ได้อจ้ะ นี่ก็พอได้แกงอยู่เดี๋ยวเอาไปตัดตัดออกก็พอได้แกงอยู่ได้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกมันกะ ฝนมันตกใส่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันแรงแล้วก็ ที่เหลือนี่เด้อค่ะ คนกินแน่ แล้วก็แมงกินแน่ก็แบ่งๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะถ้ามาทันก็ได้ดอกงาม เพราะว่า บ่ทันกะว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะก็พอขึ้นได้อยู่ได้อจ้ะนี่จ้ะ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย สมา <laughs> เสมอหม้อเดียวนี่พอได้แกงอยู่จ้ะนี่เด้อค่ะ ก็พอได้กินอยู่ นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะเอาไปแกงไอ้หน่อไม้อยากกินนะแกงหน่อไม้นี่ค่ะ แกงหน่อไม้กระป๋องนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่มันก็ขึ้นหลายอยู่มันก็กำลังขึ้นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะก็กำลังขึ้นอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งฟังคุณเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะกำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นน้อยๆอยู่บ่เอาเนาะไว้มันใหญ่จักน้อยก่อน นี่ค่ะ ถ้าเราบ่ได้มาคนอื่นก็จะได้เอาไปกินน้ำเนาะนี่เด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็มันแห้งจักหน่อย นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแกงหน่อไม้นึกอยากกิน นี่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งฟังคุณจ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ยลมแห้งพี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะทั้งนี้ก็พอได้อยู่นี่ค่ะก็พอเหลือเหลืออยู่ นี่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะก็พอได้ไปกินแกงอยู่อ่อนๆนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มันแห้งบ่พอนะบ่พอน้ำมันก็แห้งเด้อจ้ะถ้าพอน้ำหลายมันก็แฉะมันก็เน่า นี่จ้ะ โอ้ยไอ้ นี่เด้อค่ะ น้อยๆไป พอแกงอยู่พี่น้องจ้ะพอได้กินอยู่เด้อค่ะนี่ คือจิแซ่บยังว่าอยู่ เอามีดมาอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ากะเอามือเดี๋ยวมันบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะน้อยเดี๋ยวนึงดอกเออ นี่ค่ะก็พอได้กินอยู่เด้อ นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเก็บง่ายๆเด้อค่ะ อยากได้ดอกงามๆอยู่ค่ะแต่ว่ามาบ่ทันเพิ่น มาบ่ทันโตทากเด้อจ้าพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้มันก็เหี่ยวเด็กน้อยขึ้นมาเล่นมาเหยียบเมิดพี่น้องจ้ะ ค่ะจ้ะ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็เอาละค่ะนี่พอได้แกงอยู่ห่อหนึ่งอยู่ นี่ค่ะจะให้เบิ่งในกระตาได้อค่ะ นี่จ้ะ พอได้แกงอยู่พี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งน้ำปุ่นเบิ่งทามันจะมีดอกงามๆให้เก็บนะพี่น้อง ผ่านขอนนี่กะ มีแต่ดอกห่างๆจ้ะพี่น้องค่ะมันก็พอมีอยู่นี่ค่ะ ก็มีแต่ดอกห่างๆเอาห่างๆก็เก็บเอาจักหน่อยเนาะแล้วก็ไปตัดเอามันแซ่บอยู่เด้อพี่น้องจ้ะจ้ะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวยางไปลมแห้งแห้งฟ้าฝนก็จะมาค่ะ ค่ะพี่น้องก็ใส่โลดค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่กระเทียม ก็ใส่กระชาย ก็ใส่หอม ก็ตำพอหมวบๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ไผเด้อค่ะ อันแล้วก็สาวพิจิตรสิใส่หมูสามชั้นนำค่ะ ทั้งบ้านใส่หมูสามชั้นเพราะมันแซ่บดีเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะแกงหน่อไม้ทั้งคนพิจิตร <laughs> ลาวพิจิตรคือจั่งสาวพิจิตรนี่ล่ะเด้อค่ะ แซ่บกะแซ่บนัวหัวมนคือกันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ไผมักแบบใดกะเฮ็ดตามสะดวกเลยเด้อค่ะ สาวพิจิตรบ่ใส่ข้าวเบือค่ะ บ่ได้แช่เด้อจ้ะ เฮ็ดคล้ายๆแกงเลียงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรก็เฮ็ดง่ายเฮ็ดได้เด้อค่ะ อยากกินอิหยังก็เฮ็ดเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะก็หั่นหมูสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอไอ้หน่อไม้เดือด หน่อไม้กำลังต้มเด้อค่ะ ต้มหน่อไม้ถึงจะเป็นหน่อไม้กระป๋องสาวพิจิตรก็ต้มก่อนเด้อค่ะ ต้มแล้วก็จะเอามาทุบเด้อพี่น้องค่ะ ต้มก็จะเอามาทุบ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเนาะ พอน้ำก็ไอ้พริกใส่หยังใส่น้ำเดือดก็สาวพิจิตรก็จะใส่หมูสับลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเด้อจ้า ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่หมูสับไปเด้อจ้ะพี่ เอ้ย ใส่หมูสามชั้นไปพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรก็เฮ็ดง่ายๆจั่งซี้ล่ะแกงหน่อไม้สาวพิจิตรเด้อจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อจั่งเพิ่นว่าล่ะบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อค่ะ มันก็ขาดแหน่กะ เมืองนอกใบนางรักก็บ่มีก็สิใส่หอมแทนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรก็ใส่หอมแทนแล้วก็ใส่ก็เอิ้นไอ้บวบฝรั่งสาวพิจิตรเอิ้นบวบฝรั่งภาษาไอ้ต่างประเทศนี่เขาก็เอิ้นอ่าอะกวกสกวตสกอตหรืออิหยังนี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> เขาก็เอิ้นสกอตพ่อใหญ่ก็หัวเราะสาวพิจิตรเอิ้นบ่ถูกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะแกงหน่อไม้พี่น้องจ๋าเห็ดก็ได้มาฟรีเนาะอยากกินก็ไปซื้อเอาอันนั้นไปหาเก็บเอาเห็ดนะคะ เป้าหมายก็คืออยากกินเห็ดสดๆแล้วก็หน่อไม้ก็ซื้อมากระป๋องหนึ่งก็กินได้สองสามเวลาคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะสาวพิจิตรก็สิใส่น้ำปลาร้าเป็นขวดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัวจักช้อนหนึ่งเด้อค่ะ สาวพิจิตรก็ใส่ผงนัวไปนำเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไอ้ไปหาใส่ผงนัวก่อนไปตลาดซื้อผงนัวก่อนพี่น้องนี่ค่ะ สาวพิจิตรก็ใส่ผงนัวไปส่ำนี้ละบ่ใส่หลายค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวเค็มอิหยังก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะพี่น้องเนาะมักแบบใดก็ปรุงเอาละค่ะพี่น้อง แต่ว่าใบยะนางก็แซ่บอยู่แล้วล่ะเครื่องเขาเห็ดใหม่ก็หน่อไม้ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาอยากกินเนาะพี่น้องเนาะบ่ยากบ่นั่นก็สิใส่ไอ้ไอ้บวบฝรั่งหรือไอ้สควอตนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนเพราะว่ามันสุกช้ากว่าหมู่ค่ะ เดี๋ยวพอสุดท้ายก็สิใส่เห็ดใส่หอมไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะก็ พอมันสุกพอหมูสุกอีหยังสุกกะแล้วซั่นตั่วพี่น้อง กะกินได้ตามใจเธอตามใจฉันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเด้อค่ะ แกงหน่อไม้สาวพิจิตรกับไอ้ ไอ้เห็ดไอ้นางรมไปเก็บมาสดๆค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมาก็มาเฮ็ดมาอยู่มากินเนี่ยจะเก็บหยังมาหลายแท้หม้อแกงหม้อส่ำเนี่ยพี่น้องค่ะ ได้มาส่ำสาวพิจิตรได้มาวังหนึ่งก็พอกินละ พอฝนตกมาอีกก็ค่อยไปหาเก็บมากินอีกค่ะ เพราะอีหยังฮู้บ่เก็บมาหลายมันขายบ่ได้พี่น้อง ถ้าขายได้สาวพิจิตรก็สิได้เก็บมาได้หลายค่ะเอามาขาย อันนี้เว้าเรื่องเห็ดเด้อจ้ะ ประสาเอามาพอกินส่ำนี้ เอามาหลายก็มาถิ่มซื่อๆค่ะ มาแช่ตู้เย็นไว้ก็บ่ค่อยแซ่บเท่าใดถ้าหลายมื้อนะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สาวพิจิตร Channel นะคะ วันนี้แกงหน่อไม้ให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เพื่อนๆชมว่าการเฮาไปเก็บผักป่าหรือเอามาเฮ็ดกับข้าวเนี่ย มันก็หนึ่งผักเฮาก็บ่ไอ้เห็ดก็สดๆนะคะบ่ต้องซื้อ ถึงไอ้บางอือบางสิ่งบางอย่างมันก็ซื้อหมดละค่ะบ่ได้ซื้อแต่เห็ดอย่างเดียวละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาอยากกินอิหยังเฮาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ มีหมดทุกอย่างค่ะพี่น้องเมืองนอก ก็นี่แหละเด้อค่ะ สาวพิจิตร ค่ะ สาวพิจิตรก็แกงหน่อไม้มีฮอดชะอมเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้มีฮอดใบชะอมเด้อค่ะจิเหม็นบ่เหม็นนี่ก็เอาแต่
Alette.
ไผละ
Okay.
นี่ก็ใส่ผักลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
Uh, ja, tæt på.
ก็ใส่ไอ้เห็ด ใส่ เห็ดก็ใส่หอมสาวพิจิตรจะใส่พร้อมกันเลยเด้อค่ะใบนางรักบ่มีเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
Min cirka er ti det hele.
หรือใบอีตูเฮามันบ่มีก็ ใส่มันส่ำที่มีล่ะค่ะ
Ikke godt?
แต่มันก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเพราะว่ามันเป็นของสดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮามักหยังเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินง่ายๆคือจั่งบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่สาวพิจิตรบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวก็กินกับไอ้ ข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คนตุ้ยรวยตุ้ยรวยให้มันเข้ากันเห็ดสุก หอมสุก ผักสุกสุกหมดแล้วก็โอ้อันนี้คือชิ้นใหญ่แท้พี่น้องค่ะเห็ดสาวพิจิตรเดี๋ยวมันยุบๆแล้วเดี๋ยวก็จิพอดีคำแล้วค่ะ แกงเห็ด แต่ว่าสาวพิจิตรกับพ่อใหญ่นี่กินอาหารได้หมดนำกันเลยเด้อจ้ะทั้งอาหารลาวอาหารอีสานอาหารไทยอาหารฝรั่ง ว่ากันไปตามเรื่องแล้วค่ะ กินได้หมดทุกอย่าง พ่อใหญ่กินเผ็ดกว่าสาวพิจิตรเด้อจ้ะ ถึงจะเป็นแกงอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็กินคือกันเพิ่นบ่เลือกเด้อค่ะ สาวพิจิตรก็คนตุ้ยรวยตุ้ยรวยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันก็สุกสุกแล้วก็เอาลงเด้อจ้ะนี่ล่ะค่ะ แกงหน่อไม้สาวพิจิตรเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ คลิปนี้ก็นี่ล่ะค่ะ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อย สาวพิจิตรก็ใส่มันทุกอย่างนี่ใส่ฮอดอีชะอมนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจิปิดไอ้ ไอ้อิหยังปิดคลิปก็นี่ล่ะแซ่บมันก็สิแซ่บบ่อนชะอมนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าสาวพิจิตรมาอัดคลิปเอาทีหลังเด้อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี่โอ้ ตื่นขึ้นมานี่บ่ได้เปิดหน้าต่าง เหม็นตุ๊บเหม็นตุ้ยในบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะเหม็นชะอม เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่อากาศมันบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะก็คันเฮาปิดหน้าต่างไว้อิหยังไว้บ้านช่องนี่เหม็นนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสาวพิจิตรก็ขอฝากเนื้อฝากโตกับพี่กับน้องในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรในเด้อค่ะนี่ค่ะ ก็เอามากินกันเรียบร้อย แต่ก็บ่แม่นมีแต่แกงหน่อไม้เด้อค่ะ ก็มีไอ้อีกอย่างหนึ่งอยู่กับข้าวก็ได้มีหมูอยู่ มีหมูย่างอยู่เด้อค่ะก็พากันกินแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ก็ได้พระเอกมาซอยออกหน้ากล้องให้หน่อยหนึ่ง นี่เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
Tack ska du ha.
อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า